นี่ค่ะ วันนี้พามาชม เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดนางลมอันเนี้ย นี่ค่ะ อันนี้เขาบอกเหลือรอบสุดท้ายแล้ว รอเก็บ
นี่นะคะ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนเอาชุดใหม่เข้ามา
อันนี้โรงเล็กนะคะ ไม่ใช่โรงใหญ่
เอาชุดใหญ่เข้ามา ชุดใหม่เข้ามาไม่ใช่ชุดใหญ่ อันนี้เป็นรองแล้ว เขาปลูกไว้ไหมคะ
โรงเห็ดพี่กะว่าจะเอาสัก100 ไร่
<laughs>
<laughs> ไปข่าวโรงเล็กๆ <laughs> พี่มาศึกษาพี่กะว่าจะเป็นโรงสัก100 ไร่ ไร่คนอื่นนะไม่ใช่ไร่
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ไร่พี่นะ
ดอกนี้กำลังอ่อนๆเลย
เพื่อนๆโอ้โหนี่ดอกสวย
กำลังอ่อนๆเลย
สวยมาก
ว่าจะเอาไปล
นะคะ
งสัก10 ก้อน
พอไหมคะ
<laughs> พอกินเอาไว้พอกินพอ นี่จ้ะ
นี
อ่่อนๆ
โรงเห็ด เรามาจังหวัดอะไรนะนะจิม
ชลบุร
ชลีบุรีขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง มีคนอยากเห็น หน้าคนไลฟ์ รอสักครู่
นี่จ้ะ
นี่เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะกล้องสูงไหมอะ
ถ้าขึ้นเต็มๆนะ ทำไว้หลาย
เนี่ยอันนี้ก้อนเนี่ยมาทางเนี้ยมันมีก้อนที่ทำ
ล็อก
อันนี้ก้อนที่เพิ่งทำเนี่ย
กำลังทำใช่ไหม
ใช่
อันนี้ที่ทำเสร็จไปปุ๊บ
ไปจะพาไปดู
ไหนจ๊ะ อืม มันก้อนเต็ม
เราจะพาไปดูที่เพิ่งทำเขาเพิ่งทำไว้เนี่ย เนี่ยเขาก็มี
นี้รออีก1 เดือนเชื้อเต็ม
อ๋ออันนี้เพาะไว้อยู่
อ๋ออีก
ใช่ใช่อันนี้เพิ่งหยอดเชื้อไว้เดี๋ยวเขาก็จะเริ่ม
เขากำลังเพาะไว้อยู่อันนี้ ของใหม่
เดี๋ยวเขาจะ ค่อยๆเดินเต็มหน้าไปเรื่อยๆสีขาวสีขาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มเราเขียนวันที่ไว้ว่า
อ๋อ
อันนี้กำลังเพาะเห็ดนะคะ
วันที่ 22เราหยอดเชื้อไป
เราก็คอยสังเกตไว้
อันนี้อีกเดือนหนึ่งเหรอคะถึงจะใช้ได้
ครับ
อีกเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือน
อันนี้อีกเดือนหนึ่ง
ปีละ 40 วันนะแล้วผมจะเปิด
40 วันเดือนกว่าๆ
จะออกดอก
พี่ก็ผสมเองหมดเลยใช่
พอแล้ว
ทำเองทุกอย่างครับ
ไหมคะอ๋อดีจังเลย
ทุกอย่าง
เหนื่อยจังเลยบอกยัง อื
<laughs>
มเหนื่อยก็ได้เงินเนาะ
โอ้จะได้เงินแล้ว
<laughs>
นะ
แต่ นะค่าใช้จ่ายเยอะอะไรเยอะเขา
ก็ใช่ใช่ใช่
นี่ค่ะ อันนี้ชุดใหม่เดี๋ยวรออีก 40 วันก็จะเก็บได้
ทำเองทุกอย่างอันนี้หัวเชื้อใช่ไหมพี่
ไม่อันนี้คือเราเอาหัวเชื้อเข้ามาใส่ตอนเราผสมแล้วมีขี้เลื่อยมาผสมสารอาหารแล้วเราก็นึ่ง
อ๋อ อืม
เนี่ยแล้วทีนี้ก็
100 องศา
อืม
รอ
ตลอด
อืม
8 ชั่วโมง
40 วันเก็บได้
ใช่แล้วมาหยอดเชื้อรอ40 วันอันนี้จะนึ่งดีอะไรดีถ้าหัวเชื้อไม่ดีนะก็เสียหมด
อัน อันนี้พี่ต้องมาเปิดแล้วก็ต้องเขี่ยอะไรออกไหม
อ๋อ เหมือนที่เราดูใน
ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่
ไม่ต้อง
คืออันนี้ระหว่างเนี้ยเราห้ามไปยุ่งไปอะไรกับเขาเลย
อ๋อ
ออกมา
ฉีดไอ้นี่อย่างเดียว
อ๋อ ฉีดแล้วก็
ป้องกันไม่ให้แมลง มาวางไข่อะไรแล้วเนี่ย
เข้าไปเกาะเข้าไปเจาะ
แล้วพี่ต้องมาเปิด
ยังจนกว่าเชื้อเขาจะเดินเต็มเดี๋ยวเขาจะเดินเป็นสีขาว
ฝามันไหม สีขาว อ๋อ สีขาวจะขึ้น
ขาวจะเริ่มเป็นสีขาวเต็มไปเรื่อยๆจะเดินขาวไป
อืม อืม
อ
เรื่อยๆเรื่อยๆยันถุงก้นืถุงจะใช้
ม
ค่ะ
เวลาประมาณ30วัน
ค่ะ
แต่ว่าจาก30วันนะเผื่อไปอีกประมาณ8วัน
อ
แล้วเราค่อย
อืมื
ม
เอามาใส่ลงบ่มไม่ละมาใส่ลงเปิดดอกแบบเนี้ยให้ความชื้นเขาแล้วให้น้ำใช่แต่ของผมไม่ย้ายคือผมทำตรงนี้
อ๋อต้องย้ายไปโน่นอ๋อ
ทำ
ผมว่า
ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยออกตรงนี้เลย
ใช่เพราะเรามี น้ำอะไรของเรามี
ตรงนี้
อ๋อ
สปริง
อ๋
นี่ไง
เกอร์เราตรงนี้เลยเราทำเราไม่ต้องย้ายไปย้ายมา
อ
จ้ะ
เราทำทีเดียวจบ
พอถ้ามันขึ้นขาวเชื้อมันออกแล้วพี่ก็ต้องมาเปิดฝาไหมเปิด
ใช่ใช่
เปิด
ฝา
ใช่
ฝา
แล้วให้ดอกมันออกใช่ไหมพี่
ให้อายุเราเขียนเอาไว้ว่าวันที่22พอ22เดือนหน้าน่ะเต็ม
เออเออ
ก็ให้มันเลยไปอีก8วัน
อืม
8วันคือให้เชื้อเขารัดเต็มที่เลยเขาจะออกดอกแล้วคราวเนี้ยเขาพร้อมที่จะ
อ
อืม
ออกดอกื
ม
เราก็เอาออกเอาออกเอาออกเอาสำลีออกเอานี้ออกออกแล้วก็ให้น้ำเลยให้น้ำ
อ๋อเขาอัดสำลีไว้
ใช่
ที่เราดูว่ามันอัดเม็ดข้าวฟ่างหรืออะไรไว้
อืม
ในเนี้ยจะมีหัวเชื้อที่ใน
อ๋อตะกี้เนี้ยนะอ๋อ
กระมังนั้นนะใช่ เราหยอดอันเนี้ยสำคัญขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย
จ้ะ
ถ้าหัวเชื้อมันติดนะมันติดเชื้อราเขียวหรือติดเชื้ออะไรแล้วแต่ ก้อนเขาจะเสียสมมติเราทำล็อตหนึ่งอ่ะ1,500ก้อน มันก็จะเสีย เกือบทั้งหมดอ่ะ
เอาหมดออกหมดเลยต้องทิ้งหมดเลย
ใช่ ใช่
ค่ะ ไป
แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไม่พลาดมันก็จะไม่
ก็จะไม่เสียใช่ไหม
มันจะไม่เสีย
นี่ต้องรีบปิดไหมหรือว่ายังไงไม่ต้องไป
ไม่ต้อง ตอนนี้เราบ่มให้เขาอากาศถ่ายเทไม่ให้เขาร้อน
อ๋อจ้ะ
ตอนนี้เขาไม่ชอบร้อน มาถ้าร้อนมากๆเชื้อเขาจะหยุด
อืม
อันนี้มันเห็ดนางฟ้า
อืม
เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐาน
จ้ะ ภูฐานด้วย ที่เราจะสั่งเนี่ยเขาขายเท่าไหร่นะ
อืม
ห้าก้อนร้อย ห้าก้อนร้อย ที่เขาส่งด้วยอ่ะ ห้าก้อนร้อยใช่
อืม
ค่ะขอบคุณสำหรับ
ระวังหมา
สารคดีเห็ด <chuckles>